มาแล้วจ้าเพื่อนๆสำหรับงานสีสันวันแม่เทพารักษ์นะคะ งานเขาจัดอยู่ตรงที่ BTS ศรีเทพานะคะเพื่อนๆเดินทางง่ายเดินทางสะดวกมากเลยนะคะเพื่อนๆเพียงแค่นั่งมาลงที่ BTS สถานีศรีเทพานี่เองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมงานบรรยากาศภายในงานกันดีกว่านะคะ ก็จะมี ปลาหมึกย่างนะคะ เริ่มต้นแค่ไม้ละ 10 บาทแค่นั้นเองเพื่อนๆจ๋าหรือว่าจะเป็น ลูกชิ้นทอดหรือว่านมเหนียวนะคะ เป็นผัดไทยผัดมาม่าผัดหมี่นะคะ กล่องละ 20 บาท หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ เกาลัดก็มีนะคะ ขนมเบื้องขนมถังแตกนะคะ ขนมโบราณนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ 10 บาท 20 บาทเองนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นลูกชิ้นทอดนะคะ ไม้ละ 3 บาทเองจ้าเพื่อนๆ ขนมชีสเค้กเจ้าดังนะคะ ตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ต้องปาท่องโก๋สเปนนะคะ ก็อร่อยเช่นกัน เป็นมันฝรั่งทอดอันนี้ก็ของคู่กันเลยนะ ภายในงานเขาก็ยังมีของกินของใช้นะคะ ให้เราได้เลือกซื้อเลือกหากันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ราคาไม่แพงเลยค่ะงานนี้นะคะ ถ้าใครว่างๆนะคะ สามารถมาเที่ยวงานกันได้นะคะเพื่อนๆ เดินทางง่ายมากเลยนะคะ อยู่ตรงถนนเทพารักษ์เลยนะคะ ถุงเท้าคู่ละ 10 บาทราคาจากโรงงานเลยจ้ะเพื่อนๆ ถังหูลู่เริ่มต้นแค่ไม้ละ 20 บาท 30 บาทเองนะคะ หรือจะเป็นหมี่แซ่บนะคะ เป็นเส้นหมี่นะคะ นกกระทาย่างร้านนกกระทา 35 บาท 3 ตัวร้อย ลูกชิ้นเริ่มต้นไม้ละ 10 บาท น้ำส้มคั้นนะคะ หรือจะเป็นเฉาก๊วยก็มีนะคะ ปลาหมึกย่างร้านนี้ 10 บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นขนมต้มคุณยาย อันนี้ก็จะเป็นขนมเบื้องนะคะ ขนมถังแตกหรือขนมถังทองนะคะ ร้านเกาลัดเริ่มต้นที่ 100 บาท ไก่ย่างนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆ มะพร้าวปั่นนะคะ น้ำลำไยนะคะ ผัดหมี่โคราชนะคะ กล่องละ 20 บาทเองนะคะ ผัดไทยหอยทอดก็มีนะคะ มีของกินให้เราได้เลือกซื้อเลือกหากันเยอะแยะเลย ถังหูลู่ร้านนี้ก็ไม้ละ 40 บาท มีเห็ดย่างด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจสายสุขภาพนะ หรือจะเป็นขนมปังแลบลิ้นก็มีทาร์ตไข่นะคะ หรือใครจะมานั่งกินที่งานเลยก็มีนะคะ มีให้พร้อมเลย มีทั้งก๋วยเตี๋ยวขนมจีน หรือว่าจะเป็นส้มตำ ไส้กรอกทอดนะคะกลิ่นหอมมากเลยยืนอยู่นะตรงนี้มาแรงทอดนะคะจานละ20 บาทราคาเริ่มต้น3จาน50ไส้ทอด10 บาทเองนะคะเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นเยลลี่นะคะ สัตว์เลี้ยงก็มีนะคะใคร จะไปให้นมนะคะน้องๆก็มีนะคะมีทั้งกระต่ายทั้งหมูแคะฮิปโปแคะนะคะ ไปดูใกล้ๆน้องน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมแวะมาให้นมนะ เดี๋ยวเรามาดูที่โซนของเล่นกันนะคะเพื่อนๆงานเขาก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะคะก็เดินแป๊บเดียวก็ทั่วแล้วนะมีชิงช้าสวรรค์มี รถไฟหรือว่ามีรถบัมป์นะคะใครที่คิดถึงงานวัดบรรยากาศงานวัดเก่าๆนะคะเพื่อนๆสามารถแวะมาเดินเที่ยวกันได้นะคะคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนก่อนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะเพื่อนๆ